แฟนๆให้ support คุณเยอะมากเลยเนาะมาโดยตลอดเลยใช่ไหมครับเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าความสัมพันธ์ของคุณกับผู้ติดตามแฟนๆเนี่ยมันเป็นยังไง
แฟนคลับผมเป็นเหมือนบ้าน
อืม
เขาทำให้ผมเข้าใจว่าบ้านไม่ใช่สถานที่ แต่บ้านคือผู้คน
อืม บ้านคือผู้คน ที่แบ่งปันความรัก ให้กับกันและกันดูแลกันและกัน
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ไหนเราก็รู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน ต่อให้เราแบบได้อยู่บ้าน แต่ถ้าบ้านมันไม่มีความสุขอะ นั่นก็ไม่ได้เรียกว่าบ้าน
อืม
แฟนคลับหลายๆคนอยู่กับผมมาก็มีตั้งแต่วันแรก day one บางคนเข้ามาช่วงเป็นจุดพลิกของชีวิตช่วงเมีย 2018 ใดๆ ทุกวันนี้หลายๆคนก็ยังอยู่แม้ว่าหลายๆคนจะจากไป ซึ่งผมไม่เคยโกรธ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นความสุขของคุณ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมทำให้คุณไม่มีความสุขแล้วคุณก็แค่ไปหาความสุขที่อื่น
อืม
เป็นเรื่องปกติไม่โกรธกัน
อืม ครับ
แล้วผมก็มีความสุขด้วยถ้าวันนี้ผมได้เห็นเขาได้ไปตามศิลปินคนอื่นแล้วผมเห็นรอยยิ้มของเขา
อืม
ผมอาจจะไม่ใช่เจ้าของบ้านที่ perfect มาก แต่ผมเชื่อว่า ผมเป็นเจ้าของบ้านที่ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ที่สุด และทำให้เขา มีความสุขมากที่สุดแล้ว เท่าที่เขาอยู่กับผม
อืม